ข้อนี้อ๋ออันนี้พอดกราฟธรรมดา ในข้อนี้เอ่อค่า a มันคือ x intercept ในขณะที่ค่า b มันคือ y intercept เราก็แค่พิมพ์ equation เข้าไปเนาะ เจ็ด x บวก สอง y เท่ากับลบ สามสิบเอ็ด แล้วเราก็จะพบว่า อ๋อ x intercept กับ y intercept มันคือ สอง เลขนี้นะเขาอยากได้ เขาอยากได้ b ส่วน a b คือ y intercept y intercept คือลบ สิบห้าจุดห้า หารด้วย x intercept ก็คือลบ สี่จุดสี่สองเก้า คือมันจะมีข้อเสียของ DESMOS อย่างหนึ่งคือ เอ่อ เวลาเราหาค่าจากกราฟเนี่ย มันน่ะจะให้เป็นเศษส่วนไม่ได้เนาะ มันจะให้เป็นทศนิยมเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันมันก็เลยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างนะ กดกดตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเราอะก็กะประมาณได้ว่าโอ้ยเลขนี้มันประมาณ สามจุดห้า แล้ว สามจุดห้า มันก็น่าจะตรงกับข้อ d dog ก็คือเจ็ดส่วนสอง